สวัสดีค่ะมาอยู่กับช่อง PeePim Channel วันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนวิธีการเล่น ไข่เซอร์ไพรส์ LOL เวอร์ชันสัตว์เลี้ยงนะคะ เราก็จะมาสอนกันบ้างนะคะว่ามันเล่นยังไงแล้วมันก็มีอะไรบ้างนะคะ เราจะมาย้อนกลับมาดูใหม่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันที่หนึ่งนะคะที่เราได้แกะออกมานะคะ จะเป็นอันนี้เลย นี่นะคะ ต่อมาอันที่สองของเรานะคะ ที่เราแกะได้ก็จะเป็นพวกนี้เลยค่ะ เป็นอิโมจิต่างๆนะคะ ต่อมาก็จะเป็น ขวดน้ำเลยค่ะก็จะเป็นนี้ค่ะ โอเค แล้วก็จะเป็นที่ตักอึนะคะ อึสุนัขค่ะ แล้วก็จะเป็นรองเท้านะคะ น่ารักมาก เป็นอันเล็กๆสีทอง ก็อันสุดท้ายก็จะเป็นอันนี้ค่ะ น้องสุนัขนะคะ ผมสีม่วงค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะ เป็น ทรายนะคะทรายของสุนัขค่ะเดี๋ยวเราจะมารีวิววิธีสอนการเล่นกันเลยนะคะ เขาก็จะมีใบที่มันเป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะ ให้เราดูค่ะอาจจะมาเปิดกันเลย อันที่หนึ่งเหมือนเดิมเลยค่ะ น้ำ พร้อมแล้วนะคะ เราก็จะเอาอันนี้นะคะ บีบใส่น้ำก่อนค่ะ
อุ๊ย นี่ตีนตดหรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะมาใส่เข้าไปในปาก อุ้ยหู ปากน่ากลัวมาก
ปากหรือตูดหรือเปล่าลูกฮะ
อุ้ยน้องอื้อออกมา น้องชี เดี๋ยวดูนะคะ จะป้อนให้ดู
<laughs> ไม่ออกแล้ว
เอาเมื่อกี้หนูทำได้
หนูผิดรูปากเปล่าลูก
อ่ะ น่าจะใช่นะ
ไหน
เห็นไหม มันออกมาแบบนี้ โอเค
ผ่านแล้ว
เราจะมาดูอันนี้ผ่านนะคะ เวอร์ชันอันนั้นแบบอะไรคะ มันคืออะไร ต่อมานะคะ เราก็จะป้อนน้ำให้น้อง เราป้อนไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ นี่ป้อนไปแล้ว อันที่สอง เราก็จะมาดูกันนะคะ อันที่สามเขาบอกว่าน้องก็จะถุยออกมานะคะ แล้วกดที่หัวน้องเบาๆนะคะ น้องก็จะ ฉี่ออกมาหรือปัสสาวะนั่นเองนะคะ อันที่สี่เขาบอกว่า
อันไหนลองทำออก
นี่นะคะ อันที่สี่เขาบอกให้เอาน้ำแข็งนะคะ ใส่ไปในน้ำน้องก็จะเปลี่ยนสีนะคะ มันจะได้อีกหรือเปล่าคะ
เรามาลองทำน้องออกอ้วนออกจากปากก่อนไหม
น้องบ้วนออกจากปาก อ๋อ แล้วต้องบีบ โอเค เราจะมาลองทำน้องบ้วนออกจากปากก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำที่ขวดนมเดิมค่ะ เราต้องบีบขวดนมน้องเบาๆนะคะ เพื่อน้ำมันจะได้เข้าไปทางรูได้ โอเค ก็จะกินเข้าไปนะคะ น้องก็จะมีรูปากอยู่ตรงนี้ เล็กๆนะคะ ก็ใส่เข้าไป
กดหัวน้องเหรอ
ใช่ค่ะ นี่ไง โอ้
เปียก
แบบเปียกมากค่ะ ไม่น่าเลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็น
มา เดี๋ยวเราค่อยเช็ดนะคะ
ต่อไปอันที่สี่เขาบอกว่า
อันที่สี่เขา
น้ำแข็ง
ใช่ค่ะ น้ำแข็งเราอยู่ในตู้เย็นนะคะ แต่เราขอไปใส่น้ำแข็งแป๊บหนึ่งนะคะ น้ำแข็งก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นน้ำแข็งผลิตเองนะคะ อุ้ยมันติดนิ้วขึ้นมาเลยเนี่ย ก็แกะง่ายมาก ใส่ประมาณ 3-4 ก้อนก็พอค่ะ อุ้ยติดนิ้วด้วยนะคะ 3อีกก้อนสุดท้าย เสียงดังป๊อแปะเลย หนูต้องแกะยังไงคะ นี่ได้แล้ว อันนี้ได้แล้ว นี่ น้ำก็เย็นแล้วค่ะ เดี๋ยวไปขอไปเก็บก่อนนะคะ นี่นะคะน้ำของเราก็เย็นขอจับหน่อย โอ้ยเย็นค่ะ <laughs> มาเขาบอกว่าให้น้องคะลงไปน้องอาจจะเป็นทำปฏิกิริยาอะไรบางอย่างนะคะ ใช่ไหมเนี่ย
ใช่เอาน้องอยู่ใต้ๆเลย
กดลงไปอุ้ยเย็นนะเนี่ย
แล้วทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง
ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ
อ้าวทำไมน้องลอยน้องตูดลอย
หนูต้องอุ้ยหนูต้องจับไว้ด้วยนะเนี่ย ไม่งั้นน้องจะจม อ้าวน้องจะลอย
แล้วเป็น เอาน้ำแข็งมาใส่ใหม่อีกป่ะ
โอเค เดี๋ยวไปเอาน้ำแข็งก่อนนะคะ
โปะทับน้องไปเลยแล้วให้น้องหนาวตาย
อุ้ยอุ้ยโอ้น้องนอนตาย นะคะ ทับน้องให้น้องอยู่ในน้ำแข็งไปนะคะ ทรมานมากค่ะ
ตัวนั้นชอบน้ำร้อนตัวนี้ชอบน้ำเย็น
นี่ทับไปเลยนะคะ
เดี๋ยวค่อยเอาน้ำเติมด้วยนะลูก
ระหว่างรอเราจะมารอน้อง
เรามาเล่นทรายกันดีกว่า
รอสักพักหนึ่งเรามาดูอันต่อไปกันเลยไหมคะ เดี๋ยวจะมาดูอันที่5นะคะ ไม่ใช่ อันที่4อ๋ออันที่4เขาให้น้องแช่น้องไว้สักพักหนึ่งแล้วก็เอามาใส่ในน้ำเปล่าใหม่นะคะ
ฮะ
ไม่รู้ว่าเขาให้เทน้ำเปล่าอีกรอบ
ไหน
<laughs> นี่นะคะ
เออนะ โอเค
อ๋อโอเค เดี๋ยวเราผ่านไปก่อน อันนี้เราทำไปแล้วนะคะ ที่เขาให้ใส่เป็นนี้ เราทำแล้วนี่เป็นแบบนี้ค่ะ พกหิ้วไปก็สะดวกนะคะ ถ้าเอาไปเล่นกับเพื่อนนะคะ ต่อมานะคะ ที่ทรายแมว
เขาหมายถึงให้เอาน้องใส่แล้วก็ทำแบบนี้หรือเปล่า
น่าจะใช่นะคะ เดี๋ยวเราใส่น้ำในนี้ก็แล้วกันนะคะ
ก็เอาน้ำในแก้วแหละเท
โอเค <laughs> ใช่ค่ะ นี่นะคะ เขาบอกให้กดตรงทรายนะคะ ก็จะออกมาหรือเปล่า
กดยังไง
กดแบบ เอามือกดไปตรงเท้านะคะ
ลอง อ๋อกดแล้วมันจะเป็นรอย
ลอง
LOL
มาเดี๋ยวจะกดแล้วนะคะ ไหนอะ
นั่นแหละกดไปแล้วทรายมันจะเป็นรอยหัวใจรอยหมารอยอันนี้กดตรงนี้ด้วยกดตรงนี้ด้วยกดตรงนี้ด้วย กดให้ทั่วเลย
เดี๋ยวหนูแกะเลยนะ โอ้นี่ไง
นี่ไง
เป็นรอยเท้านะคะ
เป็นรอยเท้า
รอยเท้ากลมน้องหมานะคะ แต่มาแกะอะไรอ่ะนี่มา คือข้างหลังเหรอ หลังก็ไม่มีนะ
ไหนเขาบอกว่าอะไรไหนแมวดูสิ
ก็ มันเป็นอะไรอ่ะ อันนี้อ่ะ ทุกคน
อ๋อพอเปิดมามันก็จะเป็น LOL ก็คืออันนี้แล้วเนี่ยล่ะ
อ๋อ อันนี้คืออะไร
ก็ให้หมุน
หมุนเหรอ
หมุน หมุนเปิดออกมามันก็จะเป็นทรายก็เสร็จแล้วแล้วก็เอาแมวลงไปจุ่มนอน
อ๋อ จุ๋ม
ทีนี้เราก็ รอน้องแมว
น้องแมวเราเป็นไงมั่ง
น้องแมวน้องหมา
น้องหมา น้องสุนัขนะคะ อ๋อ อ้าว เขาบอกให้เราขุดอันนี้นะคะ มันจะมีอะไรอยู่ข้างในนะคะ เรามาลองขุดกันดีกว่ามา จะเริ่มขุดแล้วนะคะทุกคน อุ๊ย ตรงไหนอ่ะ โอ้นี่ไง เห็นไหมคะทุกคน
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวหนูหยิบออกมาก่อน
อะไรนะ ไหนหยิบออกมาสิ
ไหนอยากรู้มากออกมา
แดแดแด แดแด
อุ้ย ว้าว เป็น ที่ใส่คอน้องหรือเปล่า เป็นแบบนี้หรือเปล่า
ถ้าดูในใบมีไหม
ในใบเขา
ใบใหญ่อะนะ
ใบอันนี้นะคะ เขาบอกให้เราสะสมนะคะ เราได้ชื่อว่า
ไหน
<laughs> นี่นะคะ เราได้เป็นตัวนี้นะคะ น้องจะเป็นชื่อแบบนี้ เห็นไหมคะ
Bunny Witch
Buddy Wish นะคะ อ๋อ เป็นน้องสุนัขนะคะ
อ่ะเบบีอาจจะเป็นปลอกคอก็ได้
ใช่ อาจจะเป็นปลอกคอก็ได้มีอีกไหม
อุ๊ยน้องตด <laughs> น้องตดด้วยอ่ะดังฟิตฟิตเลยอ่ะ
โอ้มันหกแล้วเนี่ย มันไม่น่าจะมีแล้วนะคะ โห แต่ทรายเขานุ่มมากเลยนะคะ น่าจะเป็นทรายมหัศจรรย์นี่แหละค่ะ โอเค หนูก็จะ
น้องโอเคไหมเนี่ย
น้องยังอยู่ดีใช่ไหมคะ โอเค หนูก็จะเก็บไว้ก่อนนะคะ อึ๊บ อึ๊บ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูน้องกันดีกว่านะคะ ว่าน้อง
อ่ะน้ำเทใส่
ทำอะไรได้มั่ง น้องก็ไม่ยังเปลี่ยนแปลงเหมือนเดิมนะคะ ต่อมาเราจะมาน้ำใส่ในนี้แล้วกัน ก็จะ มันไม่มีอะไรเลยนะคะ ทุกคนช่วยคอมเมนต์มาด้วยได้นะคะ ว่ามันต้องทำยังไงถึงน้องจะเปลี่ยนสีหรือเปล่า นะคะ ทุกคนเราไม่รู้เหมือนกัน จุ่มไปแล้วก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะคะ เนี่ย
หรือว่าต้องปิดฝาไหม
ทิ้งเอาไว้เหรอ อ่ะรออยู่ในนี้นะคะ เรามาดูอันนี้กันดีกว่า
อ้าวปลอกคอไม่ใส่ปลอกคอให้น้อง
เดี๋ยวเราล้างก่อนได้ไหม
เอารองเท้าใส่ให้น้องยัง
อ่ะยังค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาแต่งตัวน้องกันนะคะ
เรา ใช่ค่ะ เราขอตัดรองเท้าน้องแป๊บนึงนะคะ นี่นะคะ เราก็จะมาแต่งตัวให้น้องสุนัขของเรานะคะ จุ่มได้ไหมเนี่ย
ดูไปเลย
ล้างนะคะ ทรายมันไม่ออกด้วยนะเนี่ย
ก็มันเป็นไส้กาวอ่ะ
โอเค เราจะมาแต่งตัวให้น้องกันนะคะ โต๊ะก็คือรกไปหมดแล้วนะคะ เรา มาเปิดกันเลย เหมือนเดิมค่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เช็ดหรือเปล่า เช็ดหรือเปล่า ห
ไม่น่าใช่
นูลองเช็ดก่อนนะ
เสื้อนี่มา
เขาบอกว่าน้องมีต่างหูหรือเปล่า
ไม่มี
ก็ไม่มีนะ แต่ในรูปภาพที่เขาบอกว่ามันมี แต่ไม่เป็นไรหรอก
แต่ถ้าเราไม่ได้เราได้ปลอกคอมาแทน
ใช่ มา เราเปิดอีกรอบนึงนะคะ เอามาใส่ของให้น้องกัน นี่เหรอ
อาจจะเป็นได้
โอ้โห แล้วดูข้างหลังน้องนะคะ <laughs> ถ้าหนูไม่จับไว้มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
เอาไม่ต้องใส่ก็ได้
โอเค แล้วก็จะใส่รองเท้าให้น้องกันนะคะ ก็ใส่ยากอยู่นะเนี่ย ปึ๊บ ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ โอ้เท้าน้องไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ
น้องง่วง
พอโดนน้ำเย็นไปค่ะ
น้องหนาว น้องหนาว
นี่ค่ะ ก็น่ารักอยู่นะคะ เพราะว่าเท้าน้องไม่ค่อยเท่ากัน โอเค เหยียบ one two three <laughs> เหยียบสองข้างเลย มันไม่เหมือนในนี้อ่ะ
ก็นั้นมันเป็นแบบแม่พิมพ์มาให้แล้วไง
อ๋อ อันนี้ก็ให้น้องไปอยู่ในนี้ก่อนนะคะ เราก็ทำอะไรผิดพลาดทุกคนก็ช่วยมาคอมเมนต์ได้นะคะ เราไม่รู้นะคะ
มือใหม่หัดรีวิว
เพราะว่าเราเป็นมือใหม่นะคะ หัดรีวิวค่ะ มันก็อาจจะมีอะไรผิดพลาดไป
อย่าถือสา
นิดหน่อยนะคะ อย่ามาถือสากันนะคะทุกคน
โอเคยัง
โอเคค่ะสำหรับ คลิปนี้นะคะ เราก็ขอลาไปก่อน เดี๋ยว วันหลังๆเนี่ยนะคะ เราก็อาจจะมารีวิวทำขนมอะไรแบบนี้บ้างนะคะ หรือจะไปดูกิจวัตรประจำเรานะคะ
ประจำวัน เอาใหม่หรือจะไม่ดู
อะไรนะ
เดี๋ยวเราจะมารีวิวกิจวัตรประจำวัน
เดี๋ยวเราจะมารีวิวกิ
จวัตร
จวัตรประจำวันกันนะคะ ว่าเราทำอะไรบ้างนะคะ แต่ ทุกคนอย่าลืมมาดูกันนะคะ เดี๋ยววันอื่นๆเราอาจจะมาทำแบบพวกขนมก็ได้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ช่อง PeePim Channel นะคะ บ๊ายบาย